พื้นที่ส่วนมากในประเทศไทยที่เป็นภูเขา มักจะ เริ่มเป็นเขาหัวโล้นมากขึ้นมากขึ้นทุกที เนื่องจากว่า ข้าวโพด กำลังลุกรานพื้นที่ป่าอันอุดมสมบูรณ์ เชียงใหม่ เชียงรายภาคเหนือเป็นพื้นที่ที่เคยมีป่าอุดมสมบูรณ์ 30 ปีย้อนหลังกลับไปเนี่ย พื้นที่เหล่านี้จะ เป็นพื้นที่ที่มีป่าทึบอากาศเย็นเยือกตลอดช่วงพฤศจิกาจนถึงเดือนกุมภาเราจะเห็นคนใส่เสื้อกันหนาวห่มผ้าห่มหรือไม่ก็ก่อไฟผิงตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายจนถึง4 โมงเช้าจึงจะออกไปทำงานได้ ตอนเย็นก็4 โมงเย็นต้องอาบน้ำแล้วหลังจากนั้นก็จะก่อไฟผิงทุกหมู่บ้านทุกที่ แต่ช่วงที่ข้าวโพดลุกลามเข้ามาเนี่ยทำให้ป่าหายไปวันนี้อุณหภูมิภาคเหนือ ลด จากความ หนาวเย็น เปลี่ยนจากความหนาวเย็นกลายมาเป็นความร้อนระอุ วันนี้ ภาคเหนือจึงมีคนใส่เสื้อกันหนาวน้อยมากและก็แทบจะไม่เห็นใครก่อไฟผิงอีกเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน ภูเขาต่างๆทั่วประเทศในหลายๆพื้นที่มีการล้อเลียนกันเล่นว่า รั้วข้างถนนที่เราเห็น ทั่วๆไปเนี่ย เขาถามว่าเขาทำรั้วเพื่ออะไร หลายคนก็ตอบว่าเพื่อป้องกันไม่ให้รถ มันตกออกไปนอกขอบถนน แต่จริงๆแล้วคำตอบของชาวบ้านสนุกสนุกกันก็คือรั้วนี้ทำไว้เพื่อกั้นไม่ให้ข้าวโพดข้ามถนนนั่นเองเพราะมันลุกลามเร็วมาก กาแฟเป็นสิ่งหนึ่งที่ เห็นว่ามันช่วยให้ คนอยู่กับป่าได้เพราะกาแฟเป็นพืชที่ โตได้ดีที่สุดในร่มมันชอบอยู่ในป่ามีต้นไม้เยอะๆ กาแฟที่ปลูกในแดดจะมีโรคภัยมากขึ้นผลผลิตน้อยลงต้องดูแลมาก แต่ในร่มผลผลิตสูงไม่ต้องดูแลมากโรคน้อยลง ที่หมู่บ้าน เล็กๆแห่งหนึ่งของชาวลาหูที่ดอยมด อำเภอเวียงป่าเป้าพื้นที่แห่งนี้เป็น หมู่บ้านชาวลาหู ไม่หลายครอบครัวแต่คนส่วนมากที่นี่ก็จะ ทำการปลูกข้าวโพดเป็นอาชีพหลัก มากกว่าทุกๆอย่างเลยข้าวโพดคือ แหล่งที่มาของรายได้หลักของคนในหมู่บ้านนี้ ดังนั้น ก็ทำให้ข้าวโพดลุกลานพื้นที่แห่งนี้ ให้ กลายเป็นทุ่งข้าวโพดมาแทนที่ป่าอย่างรวดเร็ว แต่มีอยู่บางครอบครัวที่สนใจอยากปลูกกาแฟ และก็เขาได้มาเรียนรู้ ร่วมกับเครือข่ายของพวกเรา หลังจากนั้นเราก็เลยเข้ามาดูการปลูกกาแฟของเขา เราเห็นว่า เขาปลูกกาแฟในป่า และ ผลผลิตดีมาก กาแฟก็รสชาติดี เรามาดู วิธีการปลูกกาแฟของเขา เราเห็นว่าเขา ผลิตกาแฟเอง โดยการปลูกกาแฟเก็บกาแฟแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดด้วยตัวเอง จากนั้น ก็เอาเม็ดกาแฟที่สะอาดแล้วไปสี เพื่อเอาเปลือกกาแฟออก และเอาแต่เม็ดกาแฟดีๆมาใช้ เครื่องจักรง่ายๆเล็กๆทำให้เขาสามารถจัดการกาแฟของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เขาสีกาแฟ เอาเปลือกกาแฟ ที่ได้ออกมาเนี่ยไปทำปุ๋ยหมักใส่ในสวนในไร่ของเขาต่อไป ส่วนเมล็ดกาแฟที่ได้ก็จะเอาไปตากแดด แดดบนภูเขาเนี่ยมันเป็นแดดที่ดีมาก แล้วก็มีลมโชยมาอากาศดีทำให้เมล็ดกาแฟแห้ง ได้ อย่างดีมีคุณภาพ กาแฟที่แห้งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาไปใส่กระสอบเก็บไว้ในยุ้งฉางของเขา ซึ่งยุ้งฉางก็ทำจากไม้ไผ่ง่ายๆทำให้การเก็บเมล็ดกาแฟมีคุณภาพดีเป็นอย่างมาก จากนั้น ก็จะมีการเอามาอบ เพื่อส่งให้กับลูกค้าตามที่มีคนสั่งมา การอบก็มีที่นี่เขามีเครื่องจักรแบบง่ายๆ เครื่องมือง่ายๆที่ไม่หรูหราจนเกินไปเหมาะสมกับสภาวะพื้นที่ ทำให้เขาสามารถผลิตกาแฟที่ดีและมีคุณภาพได้โดยไม่ยากจนเกินไปทำให้เขา ควบคุมกระบวนการผลิตจนมาถึงการแปรรูปเป็นเมล็ดกาแฟ อบ ซึ่งเขาก็อบให้ ตามอุณหภูมิที่เราต้องการที่เราสั่งได้การคั่วกาแฟหรืออบกาแฟที่นี่ ก็จะมีมาตรฐานว่าจะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ และก็ต้องการแบบเข้มแบบจางแล้วแต่ลูกค้าต้องการ ฉะนั้นการทำกาแฟที่นี่จึงเป็นการทำกาแฟที่พึ่งตนเองค่อนข้างจะมาก บริษัทธรรมธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมได้เข้ามารับซื้อกาแฟ จากกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ ซึ่งกลุ่ม นี้เป็นกลุ่มที่ได้ผ่านการฝึกอบรมมาแล้ว แล้วก็มาทำการปลูกแบบ พึ่งตนเองให้มีอยู่มีกินก่อน
ให้มันเย็นสม่ำเสมอนะครับ
นอกจากนั้นก็ยังใช้สมุนไพร รสจืดนะเป็นน้ำหมัก ในการผลิตด้วย ไม่รับซื้อของคนอื่นมาขาย แล้วก็ตั้งราคาที่เป็นธรรม นี่คือกาแฟที่จะเอามาขายในร้านยักษ์โจรทุกแห่ง และก็ ขายในเครือข่ายของทำธุรกิจด้วย เราต้องการที่จะส่งเสริมให้ ดื่มกาแฟอย่างรู้ที่มา และการดื่มกาแฟ อย่างรู้ที่มาจะทำให้เกิดป่า เกิดการพัฒนาที่ดินให้เกิดความยั่งยืนมากขึ้น การกิน โดยที่รู้ว่าสิ่งที่เรากินนั้นมาจากไหน มันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพ ต่อสิ่งแวดล้อม และต่อโลกของเราอย่างมากทีเดียว ฉะนั้น การกินอย่างรู้ที่มาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก กาแฟเล็กๆถ้วยเดียวก็สามารถเปลี่ยนแปลง สุขภาพของเราได้ เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ ความมั่นคง ความยั่งยืนอยู่ในมือของเราทุกคนที่จะต้องช่วยกัน